ครับสวัสดีครับ พบกับเราครับช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้า Channel นะครับผม ครับผมวันนี้นะครับผม อีกครั้งนะครับผมที่มีโอกาสนะครับผมพาสองแม่ลูกนะครับผม มาเดินป่าเที่ยวป่าแล้วก็เล่นน้ำนะครับผมดูนะครับผม เอ๊ะเอาเอาทำยังไงทำยังไงทีนี้เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบเอาเอา เอาเอาจะลงยังไงจะขึ้นยังไงจะลงยังไงเอาดูนะครับ กล้าไหมกล้าไหมกล้าลงไหมกล้าลงไหมเด็กน้อยนะครับผมเด็กน้อย ฮึบฮึบอุ้ยยุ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 ยมืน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  เฮ้ยเอา ดูนะครับความสุขของแม่น้อยหน่านะครับดูความสุขของแม่น้อยหน่าครับผมเออ ไปแล้วอึบอึบอืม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 ดู จะทำยังไงเอา เอา แม่นอนนะครับโอ้ยโอ้ย หนึ่งสองยุยยุยยุยเอาลื่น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 ตุย ตุย เอา เดี๋ยวนานๆครับนานๆพามาทีหนึ่งนะครับดูนะครับ เอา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  เออเออเฮ้ยคุณเห็นแม่นอนบ่คุณเห็นแม่ลง <laughs> เลียนขึ้นเลย เห็นแม่ นอนน้ำหมดว่กล้าเลยย่าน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 กลัวกลัว <laughs> มึงวิธีลง กลางแจ้งเลยนะครับแดด แดดแดด เอาเอาเอา เออคุณแม่เป็นอะไรคุณแม่เป็นอะไรไม่กล้าลงไม่กล้าลงไม่กล้าลงเออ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 เอ้ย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  เอ้ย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 เป็นอะไรลูกเป็นอะไรหึเป็นอะไรหึ เป็นอะไร เห็นแม่นอนครับ คิดว่าแม่เป็นอหย่างตีเนาะขึ้นมาเลย เอาแล้วเอาแล้วสนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลยคุณแม่สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลยเห็นบ่ว่าท่าน <laughs> เป็นหยังย่านติ กลัวอะไรครับ ดูนะครับ ดูแม่น้อยหน่าโชว์พลังนะครับลูกไม่เท่าไหร่นะครับดูแม่นะครับผม เพชรจ้าไม่เท่าไหร่นะครับแต่แม่น้อยหน่าเนี่ยโอ้ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับผมคุณแม่ไว้ใสนะครับผม <laughs> เล่นยิ่งกว่าช้างเด็กนะครับผม เล่นยิ่งกว่าช้างตัวน้อยๆด้วย เอาเอาฮึบ ฮึบ เห็นบ่นั่นเอาว่ะ ไปขี่หลังแม่บ่บ่กล้าเลยติลูกโอ้ยมาวนตะพอดูอึบฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ย เล่นก็เล่นสุดยอดเหมือนกันนะครับอุ้ยโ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 ย อ้าว พ่อละบ่แม่ขึ้นละเด้อแม่สิไปใส่นอแบบนี้เนาะ ดูนะครับจะพาลูกไปทางไหน พาลูกไปทางไหนอีกวับวับวับ เดินตามไปเรื่อยๆนะครับผมว่าเขาจะทำอะไรครับ จะทำอะไร จะไปยังไง เอา เขาห่มบ่เอาเขาห่มเขาห่มเข้าร่มครับเข้าร่ม <laughs> เล่นเหนื่อยละหาต้นไม้ถูบ่ ถูได้ไหมต้นนี้ คิดว่าน่าจะหาต้นไม้แหละครับผมถู เอาเอา เอาฮึบนั่น จะถูได้ไหม ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้ไม่ได้จะไปไหนอีกทีนี้ถ้าไม่ได้เอาเอา อือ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  อืออือ อืออืออือ อือ เออ ถูไม้ไม่ได้ก็จะถูดินบ่เนี่ย อ่า เพราะว่าหาที่ถูนะครับผม ที่ขัดฉีสวยวันนะครับผม เอาเอาบนนั่งเทิงโพดเลยแบบนั้น นั่งบนจอมปลวกเลย เอ๊ะเขามาหยังวนพอเขามาหยังแต่พอทีอ่ะหึ พุ่นเห็นแม่บ่พุ่นน่ะไปหาแม่พุ่นน่ะไป เห็นบ่เห็นแม่ถูบ่ ก็ถือว่าได้บรรยากาศนะครับผมพาลูกไปแล้ว หลงทางกลับบ้านบ่ห หลงทางกลับบ้านหรือยังไงเนาะ ดูนะครับไปยังไงขึ้นไปแล้ว โอ้เอาขึ้นไปเลยเอาถ้าไปได้ ไปทางไหนปล่อยเลยถือว่าได้เดินออกกำลังกายนะครับผมวันนี้เที่ยวป่า เที่ยวป่าเที่ยวป่าครับ เอาเข้าไป ปล่อยกินอาหารธรรมชาติสักวันหนึ่ง ไม่รู้ว่ามีน้ำอะไรนะครับผมใสๆนะครับผม สงสัยเขาพร้อมจะผสมพันธุ์หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับแม่น้อยหนานะครับผม นี่เดี๋ยวพ่อลือจะให้ดูนะครับนี่ นี่ครับนี่นี่นี่ น้ำเหนียวเหนียวครับนี่นี่ใสๆครับ น้ำขุ่นๆนะครับนี่นี่ ขาวๆครับ เป็นเมนนะครับผมน่าจะเป็นเมนของเขานะครับผม ตกออกเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ นี่ เหนียวนี่อีกก้อนหนึ่งนะครับผม พ่อลือนะคิดว่าเขาน่าจะ เป็นเมนนะครับผมนี่ นี่เป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับนี่ ก้อนขาวๆนะครับผม คิดว่านะครับผมพ่อลือคิดว่านะครับผมเพราะว่า น่าจะใช่อยู่ครับนี่ ถ้าออกเป็นก้อนอย่างนี้คิดว่าน่าจะพร้อมผสมพันธุ์นะครับ ใช่ สำหรับพ่อลือนะครับผมคิดว่าแม่น้อยหนาน่าจะพร้อมนะครับผม น่าจะพร้อมเพราะว่า เพชรจ้านี่ พ่อลือก็ผสมประมาณเดือน เมษานะครับผมยี่สิบห้าเมษา ก็น่าจะ ถึงเดือนผสมพันธุ์ เขาแล้วครับ ถึงปี ว่าปกติ ก็น่าจะเป็นเดือนนี้นะครับเมษาพฤษภานะครับผม สังเกตดูมีเมนออกเนี่ยนะครับน้ำเมือกออกเนี่ยแสดงว่าน่าจะใช่เลยครับผม ดูแต่การเขาเล่นนะครับเขาพร้อมนะครับผมเขาขึ้น เขาเล่นแรงนะครับผม เขาลื่นเริง พาลูกกินหญ้าบ่โอ้โห มึงตัวหน่อยกินหญ้าคำยางไงเลยเพชรจ้ากินหญ้าอย่างคำยางใหญ่เลย <laughs> ไปไปเรื่อยไปเรื่อยๆครับผม ตามไปดูว่าเขาจะพาลูกเขาไปไหนนะครับผม จะพาลูกไปไหนค่อยๆไป แล้วผมเอา หญ้าเขาปลูกละมั้งตรงนี้น้อยหน่าพาแม่กับพาลูกกลับบ้านได้นะครับ เมื่อก่อนก็แถวนี้มาลงสามเชือกนะครับผม ก็มา ที่เลือดรัด ทองเพชร แล้วก็พี่พลอยก็เคยมาลงแถวนี้นะครับบ่อนี้ส่วนมากจะไม่มีช้างมาลงนะครับผม จะมีอยู่สองบ่อครับผมแถวนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับผม ที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมแม่น้อยหนากับน้องเพชรจ้านะครับผม ก็ขอกำลังแรงใจนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับ แม่น้อยหนาน้องเพชรจ้าได้ ทุกช่องทางนะครับผม ต่อต่อแล้วก็ ทุกช่องทางเลยนะครับผมก็ต้องขอฝากนะครับทางเพจแม่น้อยหนาน้องเพชรจ้านะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ ทุกท่านนะครับผมที่ให้กำลังใจ ครอบครัวแม่น้อยหนาเพชรจ้านะครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับ